สวัสดีพี่น้องนักลงทุนสายเลือดบล็อกเชนทุกคนทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สาม ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง Fear and Greed Index อยู่ที่ ยี่สิบสี่ เหมือนเมื่อวานนี้เลยนะครับ ข่าวแรกมาพูดถึงคำทำนายของคุณ Robert Kiyosaki คุณลุงโรเบิร์ตเจ้าของฉายา Rich Dad Poor Dad ของเรานะครับ ล่าสุดเขาบอกว่า ยู เอส ดอลลาร์จะ crash ภายในเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม หลังจาก Fed Pivot และบอกว่าควรจะซื้อ Bitcoin Fed Pivot ก็คือการที่ ธนาคารกลางสหรัฐอเมริกาเนี่ยจะหยุด ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย เพิ่มนะครับ หรือว่าจะขึ้นน้อยลงหรือชะลอ และก็อาจจะพิจารณาในเรื่องของนโยบายการทำ tightening การทำ คิว ที อีกครั้งนะครับ ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดขึ้นดอกเบี้ยเยอะไปทำ คิว ที มากไปเนี่ยมันตลาดมันตึงเกินไปนะ ความเสี่ยงของนโยบายการต่อสู้เงินเฟ้อของเฟดเนี่ยมันอาจจะทำให้เศรษฐกิจพังไปมากกว่านี้ก็ได้นะครับ จนเกิด depression ก็ได้ ก็ตรงนี้เป็นอะไรที่แกก็พูดมีเหตุผลนั่นเพื่อน แล้วก็เป็นอะไรที่น่าลุ้นนะครับ ในเรื่องของดอลลาร์ตอนนี้เนี่ยแข็งมากไปก็ไม่ดีเห็นได้ชัดนั่นเพื่อน ดี เอ็กซ์ วาย พุ่งเนี่ยไม่ค่อยดีต่อคริปโตเท่าไหร่นะครับ เพื่อนๆสายเศรษฐศาสตร์คิดยังไงตรงนี้นะฮะหลังเฟด pivot ดอลลาร์ร่วงเนี่ย เขาบอกว่า มันน่าจะร่วง ภายในหรือก่อนมกราคมปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ คิดไงคอมเมนต์เข้ามา survey นี้เขาบอกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของนักลงทุนวัย millennial ในสหรัฐอเมริกา หรือคนที่อายุระหว่าง ยี่สิบหกถึงสี่สิบเอ็ด ปีเนี่ย มั่นใจในการลงทุนบนตลาด Cryptocurrency ซึ่งตัวเลขนี้นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมั่นใจแต่ว่าปีที่แล้วอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นเพื่อนเห็นได้ชัดว่า ตัวเลขลดลงนะครับ และแน่นอนตรงนี้เนี่ยความที่ผมอ่านข่าวทุกวันดูโลกโซเชียลวงการคริปโตทุกวันเนี่ยเห็นได้ชัดว่าข่าวคริปโตยอดติดตามทั้ง YouTube Facebook Reddit Twitter เนี่ย คนตามน้อยลงคนดูน้อยลงยอด engagement น้อยลงนั้นเพื่อน ก็เป็นอะไรที่ สภาพเศรษฐกิจบังคับให้หลายคนอาจจะต้องโฟกัสในเรื่องของปากท้องมากขึ้นนะครับ แต่มันก็ make sense นะครับเพราะว่าเกมนี้เนี่ยเป็นเกมระยะยาวที่ไม่ใช่ทุกคนจะประสบความสำเร็จตรงนี้นะฮะเชื่อว่าเพื่อนๆที่อดทนรวยนะฮะกระจายความเสี่ยงและมีแผนระยะยาวเนี่ย ผลลัพธ์จะดีกว่าคนทั่วไปนะฮะเพราะสุดท้ายการเป็น ถ้าถ้าเกิดทุกคนเป็นสุลต่านหมดเนี่ย แน่นอนไม่มีใครถูบ้านล้างรถให้สุลต่านแน่นอนนั้นเพื่อน ก็คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามานะครับตอนนี้จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เหลือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในวัย millennial ที่มั่นใจในตลาดคริปโตนะครับ ข่าวนี้มีคนแชร์กันเยอะมากนะครับ เขาบอกว่า ซี อี โอ คุณหรืออดีต ซี อี โอ นะครับ คุณ Alex Mashinsky อดีต ซี อี โอ ของบริษัท Celsius Network เนี่ย ถอนเงินกว่า สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐออกจาก lending platform ของเขา เพียงไม่กี่สัปดาห์ก่อนที่จะประกาศระงับการถอนสำหรับลูกค้า และไม่นานก่อนที่ประกาศเข้าสู่ภาวะล้มละลายนะครับ ซึ่งตรงนี้เสียงบนโซเชียลเนี่ยพูดประมาณว่าอย่างนี้เขาไม่เรียกถอน สิบ ล้านแล้ว เขาเรียกว่าขโมยเงินลูกค้าไป สิบ ล้านนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าเห็นได้ชัดนะครับ ข่าวนี้ออกมาเนี่ยเห็นได้ชัดเลยว่าคุณ อเล็กซ์ มาชินสกี้เนี่ยคือกัปตันที่มองเห็นภูเขาน้ำแข็ง ข้างหน้าก่อนไททานิกมันจะชนนะครับ แล้วเนี่ยเพื่อนๆนึกภาพนะครับ เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้น ผมยังไม่เห็นข่าวเกี่ยวกับ เอส อี ซี หรือกลต.สหรัฐอเมริกาออกมา ร้อนรนในเรื่องนี้เลยนะฮะ ถ้าเป็นข่าวว่าเหรียญ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ย โอ้โห กลต.สหรัฐอเมริกาเต้นทันที แล้วทุกวันนี้ทุกเหรียญเป็น Security หมดนะฮะ ประธานกลต.คุณแกรี่ แกนสเลอร์ ตอนนี้แบบ แกแบบตึงเข้มมากในเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆ เหรียญใหม่ๆที่ออกมานะฮะ แต่เนี่ย อดีต ซี อี โอ ของ Celsius ถอนเงินไป สิบ ล้านก่อนที่จะประกาศลูกค้าว่าห้ามถอนเนี่ย เพื่อนๆ ไม่มีข่าวอะไรเท่าไหร่นะครับ ถึงมีก็ไม่คึกคักเท่าไหร่นะครับ ต่อไปนะครับ มีเพื่อนสมาชิกคอมเมนต์กันเข้ามานะฮะ เพื่อนสมาชิกคอมเมนต์บอกว่า พี่บอลครับ ผมอยู่สมุยพี่ วันนี้ผมเห็นโดควอน ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อครับ เห็นกับตาตัวเองเลย ขับรถเปิดกระจกข้าง ใส่หมวกคล้ายๆที่พี่บอลใส่เลย ผมค่อนข้างมั่นใจ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึงขนาดผมขับรถตาม จริงๆครับ เหมือนเขาเห็นว่าผมเนี่ยมองตอนเขาเลี้ยวรถออกมา สายตามันสบกันพอดี ผมขับ ไปก่อนเขา เขาขับตามมา เขาจอด ผมเลี้ยวรถกลับเพื่อเช็คว่าใช่จริงไหม แต่เขาจอดรถไว้และหายไป ผมอึ้งจริงๆ ค่อนข้างมั่นใจ และอย่างซอยที่เขาขับรถออกมาเป็นพวก private villa บนเขาหรูๆทั้งนั้น หรือผมจะตาฝาดจริงๆ แต่ก็ยังสงสัย เพื่อนๆคิดยังไงกับคอมเมนต์นี้นะครับ เพื่อนสมาชิก จากสมุยนะ คิดว่าเขาอาจจะเห็นโอปปาโดควอนนะครับ ขับรถอยู่แถว private villa ใกล้ภูเขาหรูๆนะครับ ก็อะไรก็เป็นไปได้เพื่อนๆนะครับ คิดยังไงคอมเมนต์เข้ามาเพื่อนสมาชิกที่อยู่สมุยยังไงก็เป็นหูเป็นตากันด้วยนะครับ ถ้าเจอโอปป้าเนี่ย ผมว่าถ้าเจอที่เมืองไทยเนี่ยเป็นอะไรที่ข่าวดังทั่วโลกแน่นอนเพื่อนๆ ต่อไปนะครับพี่ตีซีซีของเราตอนนี้มีคนติดตามบน Twitter เจ็ด ล้านคนแล้ว และแกเขียนข้อความขอบคุณที่ซึ้งใจมากๆเพื่อนๆ แกบอกงี้นะ แกบอกว่า I am not smart, I'm not good looking, I don't have fiat money, I'm not good at most things. I bond people together even though I am bad at socializing too. Thank you for your support and follow นะครับผมไม่ใช่คนฉลาด ผมไม่ใช่คนหล่อเหลา ผมไม่มีเงิน fiat ผมไม่ใช่คนเก่งในหลาย ๆ เรื่อง ผมผูกสายใยให้คนมาอยู่ร่วมกัน ถึงแม้ผมจะเป็นคนที่เข้าสังคมไม่เก่ง ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนและติดตามผม โอ้โห พี่ตีเขียนได้ซาบซึ้งใจจริง ๆ นั้นเพื่อน แล้วก็เช่นกันนะครับ หลายอย่างที่พี่ตีเขียนเนี่ย ไม่ได้คนฉลาด ไม่ใช่คนหล่อเหลา ไม่ใช่คนที่มีเงิน fiat เนี่ยนะฮะ ก็ผมก็คล้ายๆพี่ตีนั้นเพื่อน ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง DuuTorPai นะครับ วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เช่นเคยนั้นเพื่อน การ์ดอย่าตกทั้งในเรื่องสุขภาพและในเรื่องการลงทุน ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนปลอดภัย DuuTorPai ครับผม